ซานโตสเผยไม่ค่อยปลื้มพฤติกรรมของโรนัลโดที่ทำในเกมเจอกับเกาหลีใต้ และอีกประเด็น โพลจากแฟนบอลชี้ชัดต้องการให้ดรอปโรนัลโด โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น สอง ประเด็นเกี่ยวกับโรนัลโดที่ค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ ควันหลงจากศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย โปรตุเกสเนี่ยแพ้ต่อเกาหลีใต้ หนึ่งต่อสอง ในเกมดังกล่าวนะครับ โรนัลโดเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบห้า และแสดงท่าทีไม่ค่อยพอใจ แต่ทางด้านสื่อของโปรตุเกสก็รายงานนะครับว่าโรนัลโดยืนยันกับกุนซือว่าที่เขาแสดงปฏิกิริยาเช่นนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่พอใจกับการที่ถูกเปลี่ยนตัวออก แต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไปปะทะคารมกับโชคยูซองของเกาหลีใต้นะครับที่หาว่าเขาเนี่ยพยายามถ่วงเวลาระหว่างเดินออกจากสนาม และล่าสุดนะครับในงานแถลงข่าวก่อนเกมซานโตสกุนซือของโปรตุเกสเนี่ยก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้ด้วย โดยเขาเนี่ยยอมรับว่าไม่พอใจกับปฏิกิริยาของโรนัลโดแต่ทุกอย่างเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในคืนวันอังคารนี้ อ๋อ ต้องแบ่งคำตอบออกเป็นสองส่วน หลังจบเกมผมให้สัมภาษณ์ทันที ก่อนไปพูดใน press conference และที่นั่นผมพูดบางอย่างที่จะพูดซ้ำอีกรอบที่นี่ ในสนามเนี่ยผมไม่ได้ยินอะไรเลย ผมอยู่ไกลเกินไปและนั่นทำให้ผมเห็นแค่เขาโต้เถียงอะไรบางอย่างกับผู้เล่นเกาหลีใต้ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ส่วนผมได้ดูวิดีโอแล้วหรือยังอะเหรอ ใช่ ผมดูแล้ว ผมไม่ชอบมันเลย ผมไม่ชอบเลยจริงๆนะ จากนั้นมันคือสิ่งที่คุณต้องไปจัดการภายใน และมันถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เราโฟกัสเพียงแค่เกมในวันพรุ่งนี้ ทุกคนโฟกัสแค่เกมวันพรุ่งนี้ ซานโตสผู้จัดการทีมของโปรตุเกสเผย อ่าต่อมานะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือโพลที่ไปทำการสำรวจจากแฟนบอลนะครับ ก็ออกมาในทิศทางที่อยากจะให้ดรอปคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนะครับโรนัลโดเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกนัดนะครับ แต่ไม่มีนัดไหนเลยครับที่เขาจะอยู่ครบ เก้าสิบ นาที ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเขาก็สามารถซัดไป หนึ่ง ประตูนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะยิงประตูได้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แต่ผลงานโดยรวมของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ สะท้อนให้เห็นว่าแฟนบอลของฝอยทองเนี่ยไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ครับ จะเห็นได้จากการที่สื่อของโปรตุเกสนะครับ จัดทำโพลสอบถามแฟนบอล ว่าโรนัลโดสมควรได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์หรือไม่ และมีแฟนบอลมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกร้องให้ซานโตสเนี่ยจับเขานั่งเป็นสำรองอ่านั่นแหละครับ โพลจากแฟนบอลเนี่ยเรียกร้องให้ซานโตสดรอปโรนัลโดใช่ไหมครับ ซึ่งต่อกรณีดังกล่าวนะครับ ซานโตสก็ได้ออกมาตอบคำถามของสื่อว่าอ๋อ ผมเป็นคนเดียวที่จะตัดสินใจว่าใครจะเป็นกัปตันตอนที่ผมไปถึงสนาม ผมทำแบบนี้ตลอดนะ ผมไม่ได้อ่านข้อมูลนี้ ผมไม่สนใจโพลหรืออะไรแบบนั้นหรอก ผมใส่ใจแต่เกม ผมไม่ได้กังวลว่ามันจะผิดหรือถูก ผมคิดว่าสื่อเนี่ยสมควรสนับสนุนทีมชาติรวมถึงโรนัลโดด้วย อ่ะก็นั่นแหละครับซานโตสก็บอกนะครับว่าสื่อเนี่ยอ๋อทำไมถึงทำโพลอะไรแบบนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมแทนที่จะทำโพลที่มันบั่นทอนจิตใจนักเตะก็ทำอย่างอื่นที่มันแบบให้กำลังใจนักเตะน่าจะดีกว่าเนาะอ่านอกจากนี้นะครับซานโตสยังได้เอ่ยถึงสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งมีผลงานชนะและแพ้โปรตุเกสอย่างละนัดในเกมเนชั่นลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์โดยซานโตสเนี่ยก็ได้เผยว่าโอ้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เราเล่นกับพวกเขาพวกเขามีระบบที่ดีและมีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอ่ะก็นั่นแหละครับซึ่งถ้าเกิดว่าซานโตสเนี่ย drop โรนัลโดจริงๆนะครับคาดการก็บอกนะครับว่านักเตะที่จะได้ลงเป็นตัวจริงแทนก็น่าจะเป็นกอนซาโล รามอสนะครับดาวยิงจากเบนฟิก้าอ่ะต่อประเด็นที่แฟนบอลอยากให้ drop โรนัลโดนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยอายุค่อนข้างเยอะแล้วเนาะความเร็วความคล่องตัวก็สู้เด็กๆไม่ค่อยได้แล้วเนาะอันนี้ก็ต้องยอมรับและอีกอย่างก็คือเขาค่อนข้างหงุดหงิดบ่อยนะครับส่วนตัวผมผมไม่ได้เกลียดโรนัลโดหรืออะไรนะคือผมค่อนข้างชอบ passion ความกระหายชัยชนะของเขาอะซึ่งถ้าเกิดว่าในบางครั้งที่เขาเล่นพลาดหรืออะไรเนี่ยตบพื้นแบบโมโหนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่บางครั้งคือมีบางจังหวะที่รุ่นน้องพยายามแบบเข้าทำหรือยิงเองอะไรเงี้ยแล้วไม่ส่งบอลให้เขาเขาหงุดหงิดอะไรเงี้ยคือรุ่นน้องไม่กล้าหันไปมองโรนัลโดเลยนะคือรู้อยู่แล้วว่าโดต้องหงุดหงิดแน่ๆอะไรเงี้ย นั่นแหละครับในจุดนี้ผมคิดว่ารุ่นน้องมันจะกดดันเอานะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่นไม่ออกเอาอะไรเงี้ยนั่นแหละครับแล้วทุกคนล่ะครับ ในความคิดเห็นของทุกคนนะคิดเห็นยังไงคิดว่าควร drop โรนัลโดอย่างที่โพลของแฟนบอลออกมาหรือเปล่าในเกมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน